เนาะ
เอามาไป
เป็นไงบ้างกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งสนุกไหมคะ
ไม่ได้กลับเราเป็นเด็กกันอยู่
กี่ขวบ
ชีวิต
พี่มาคิดว่าตัวเองกี่ขวบ
ใคร
ก็คือ26 ขวบนั่นแหละแต่ก็คือ ผมคิดว่าผมเด็กอยู่อ่ะ
เป็นไงพอได้มาร่วมงาน
ครับผม
เป็นไงบ้าง เราเป็นเด็ก
แล้วกลับมาเป็นเด็กครั้ง
กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งก็รู้สึก อันดีใจแล้วกันเพราะว่างานเหมือนเลโก้อะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แต่ว่า ผมก็เล่นตั้งแต่เด็กจนโตนั่นแหละแล้วแบบ เหมือนที่ใครสัมภาษณ์ไปบนเวทีว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โอมอะเป็น โอมในทุกวันนี้ด้วยเพราะว่าใช่เล่นหาปัดเพราะว่าตอนเด็กเป็นคนชอบวาดนู่นวาดเนี่ยแต่เลโก้เองอะเป็นสิ่งที่ทำให้โอมอะ เห็นสิ่งที่โอมวาดเป็นรูปธรรมมากขึ้น ละกัน
แล้วภูวินนะคะ
ผมก็รู้สึกว่าไม่ได้กลับมาเป็นเด็กนะเพราะว่า ผมยังเห็นในทวิตเตอร์อยู่เลยที่มัน mass ว่า มีใครก็ได้ช่วยพาเด็กมาที่นี่หน่อยเพราะอยากจะเข้าไปในที่สถานที่ต่างๆดังนั้นเรารู้สึกว่าใจของคนเราเนี่ยยังเป็นเด็กตลอดเวลาแหละเป็นเด็กเสมอแหละไม่ว่าจะเล่นกับเลโก้หรือว่าจะเข้าสนามเด็กเล่น เข้าบ้านผีสิงเข้าอะไรที่
ในสายตาพ่อแม่เราก็เป็นเด็กเสมออยู่
ใช่ดังนั้นจิตใจเราเป็นเด็กเราก็เป็นเด็กแหละ
สบายใจ skill การต่อเลโก้ของเราเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
เฮ้ยผมว่าผมเก่ง อันนี้เลยผมว่าผมเซียน
เก่งผมไม่เคยตอบผิด
เพราะว่าผม
ไม่เคยตอบถูก
อีกเหรอ
ใช่ผมรู้สึกว่ามันยาก แต่ว่ามันก็ทำให้ผมได้ฝึกสมาธิไง ก็แต่ว่ามันก็มีต่อแล้วก็หยุดไปเดินอื่นบ้างพักบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมสมาธิสั้นไง
กี่ชิ้น20 ชิ้นหรือว่า
เดินออกไป
เกินหน่อยเกินหน่อย
เลยก็200 ชิ้นมาใช้เวลาต่อนานแค่ไหน
3 ปี
3 นาที
ก็ไม่แย่นะ ก็ไม่แย่นะต้อง200 ชิ้นนะ
แล้วภูวินนะคะ
ให้กำลังใจนะไม่แย่ไม่แย่เอามาฟังคนเก่งฝั่งนี้บ้างเป็นไงบ้าง
คนเก่งไหนอ่ะ
ถ้า200 ชิ้นยังไง
200 ชิ้น3เหมือนกัน3 ปีอ่ะ
เมื่อกี้เราบอกเอง
ขอบคุณมาก
ชิ้นเท่าบ้านไม่ได้ต่อ
ยกไม่ขึ้นเนี่ย
ใช้เคน
เมื่อกี้พี่หมอเรามี skill ด้านนี้มัน skill ยังไงบ้าง
ไม่คือแบบเลโก้เป็นคล้ายๆโอเหมือนกันคือเลโก้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเรียนวิศวะคือแบบมันรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะเราสนุกกับการต่อเราสนุกกับอะไรที่มันเป็นการใช้ตรรกะการใช้แบบวางแผนออกแบบ อะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นส่วนหนึ่งในการให้เราได้มาเรียนวิศวะแล้วก็ชอบอะไรแบบนี้
เมื่อก่อนตอนที่ต่อเป็นอะไรบ้าง
เมื่อก่อนที่ต่อนะครับผมของผมจะต่อ เป็นพวก ผมเป็นคนชอบพวกรถเรือเครื่องบิน พวกมันจะผมจำได้เลยแต่ก่อนเลโก้จะมีเรือสำราญใหญ่ๆอันสีขาวๆผมน่าเป็นเลโก้ซิตี้แหละ อันนั้นนะก็เคยต่อแล้วอันที่เป็นเครื่องบิน Airbus Concorde ก็เคยต่อเหมือนกัน
ตอนนี้
ดูหน้าของด้วย
ไม่ดูหน้าของผมกดดันนะผมต่ออะไรบ้าง มันต้องใหญ่กว่าเครื่องบินกับรถนะ
นี่เขาเรือสำราญแล้วก็เครื่องบินไปแล้วยังไงเราต่ออะไรบอกไปเลย
ต่อเพื่อน
ต่อ
อะไรอย่างเงี้ย
ต่อเลยต่อเลย
ถ้าพูดจริงๆก็คือชอบไม่ได้ลอกคำตอบนะแต่ชอบรถเรือเครื่องบินเหมือนกัน
ผมชอบเครื่องบินรถเรือ
ไม่เหมือน
ผมเครื่องบินขึ้นก่อนอันนี้เขาสถาปัตย์วิศวะทำให้ได้เป็นอาชีพในวันนั้นเพราะเลโก้ไม่ใช่ผมก็จริงผมไม่ได้ลอกนะแต่การที่ผมเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยก็เพราะเลโก้เหมือนกัน
เพราะอะไร
เพราะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผม
อย่างเมื่อกี้มาเจอ คู่กรณีคู่เก่า
ที่งานเลโก้คราวที่แล้ว
เพื่อนบอกแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่ทำให้เชื่อมต่อโดยอายุ เพราะเราอายุห่างกันมากนะแต่ว่าเลโก้ทำให้เราเป็นเพื่อนกันได้นะเราเล่นกันเป็นเพื่อนนะ เพราะครั้งที่แล้วว่าก็เล่นกับน้องเขาเป็นชั่วโมงเลยไปแบบ
ไม่ได้แกล้งนะ
ไม่ได้แกล้งเล่นกันเป็นเพื่อนกัน
เขาวิ่งไปฟ้องแม่
เขาพี่พอแม่บอกว่าไม่อยากให้พี่มาร์คกลับร้องไห้นะครั้งที่แล้ว
ร้องไห้เพราะ
ร้องไห้
เพราะหลังเขียวร้องไห้เพราะหลังเขียว
อยากอยู่กับพี่มาร์คเมื่อเช้าเขาบอกว่าไม่ยอมไปโรงเรียนเขาจะมาเจอพี่มาร์ควันนี้
เราจะรักษาก็จะแป๊บนึงเด็กมันเรื่องอย่างไร
อ่านหรือถามเลยเพราะพี่มิกเป็นคนบอกเอง
วันนี้ก็เลยมาจับมาถ่ายรูปรวมว่าเรา
หยิกก้นอยู่ข้างหลัง ยิ้มยิ้มสิเล่นเราชอบเล่นเด็กอยู่แล้ว
ฝากให้เด็กมาเที่ยว
ครับผมฝากน้องๆทุกคนที่ไม่น้องๆทุกคนหรอกทุกคนในประเทศไทยเลยละกันเพราะว่า ทุกคนยังเป็นเด็กอยู่ก็ฝากงานเลโก้ด้วยที่พารากอนนะครับก็เปิดถึงวันที่อะไรครับพี่วินบอกกันไป
เปิดถึงวันที่
มาได้
ต่อเลยนะ เอาให้ต่อเลยนะ
วันเด็กอ่ะวันเสาร์เนี้ยขอให้มากันเยอะๆ
ใช่ใช่
อยากให้มาแบบร่วมกิจกรรมกันเยอะๆครอบครัวสุขสันต์แน่นอน
ครับผมแล้วก็
คนมาตึมผมบอกเลยว่าให้รีบมา เพราะว่าเดี๋ยวคนเยอะแล้วต่อคิวนาน อันนี้เตือนไว้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวของหมดด้วย ครับ
ใช่แล้วสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับผมและไม่อยากเจอพี่มาร์คนะครับมาได้เลยนะครับหลังจากวันนี้พี่มาร์คไม่มานะครับผม
วันเด็กนิดนึงเนาะตอนเด็กๆหนูอยากจะเป็นอะไร
ตอนเด็กๆเคยอยากเป็นนักบินครับผม
ตอบดีไหม
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่
อยากเป็นนักบินเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่
เอาอยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
นักบินล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ตอนเด็กอ่ะคือเหมือนที่บอกอันนี้ไม่ได้ ลอกใครนะ แต่ว่าเหมือนที่บอกไปบนเวทีว่าไอเลโก้เนี่ยช่วยให้ผมอะสิ่งที่ทำให้สิ่งที่ผมวาดเป็นรูปธรรมมากขึ้นมันทำให้โอมมันหลงใหลในการออกแบบจนโอม เรียนสถาปัตย์ ซึ่งถ้าไม่ได้มาทำงานตรงเนี้ยโอมคิดว่าโอมก็ เป็นสถาปนิกแหละตอนเนี้ย
เออ
ไม่ได้รอด
เออ
นักบิน
นักบินค่ะนักบิน
ครับใช่ใช่ตอนเด็กๆอยากเป็นนักบิน เพราะว่าแบบเห็นว่าแม่ทำงานในวงการการบินใช่แล้วแม่ผมก็เลยบอกว่าดับฝันผมบอกว่าไม่ต้องมา เพราะไม่แบบผู้ปกครองถ้าทำงานอยู่ในวงการไหนมักจะไม่อยากให้ลูกๆตัวเองทำไปอยู่ในวงการนั้น ใช่
แน่นอนมาร์คต้องอยากเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เหมือนใครแน่
ฉีกนะฉีกนะคาดหวัง
จริงๆก็ อยากเป็นพวกการบินเหมือนกัน
อ่า
เอาละเอาละ
ยังไงยังไงยังไง
เอาเร็วเร็วเขา
ไม่มันกำลังคิด
ปูมาดีนะเขาปูมาดีนะ
อ่ะ
อยากเป็นการบินเหมือนกันจริงๆขายแมลงทอด โอ้เงียบเลย
อ้าวกลางเลย
ดีละดีละเอาจริงเอาจริง
อ่าต่อ
จริงๆอยากเป็นคุณหมอ
อ่า
อยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู
ตำรวจอะไรเงี้ย
อยากเป็นแฟน
อยากเป็นแฟน
เอาเล่นเอาอาชีพจริงนะอันนี้จริงนะ
อันที่สามนะถ้าแป๊กเมื่อไหร่
อันนี้จริงนะ
ฝากงานด้วยนะ
ผมอยากเป็นตลกคาเฟ่
อ๋อ
เออ
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไปแล้วดิ
อันนี้เรื่องจริง คือตอนเด็กชอบป้าชอบพาไปดูตามแบบโรงเครื่องดื่มชนิดหนึ่งแล้วก็ตามร้านหมูกระทะเราก็จะเห็นแบบพี่ๆเขาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอยากเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะจังเลยเวลาเห็นคน
อ่า
หัวเราะแล้วดูแบบมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นคนคนนั้นก็เลยอยากเป็นตลกคาเฟ่แต่ว่ายุคนี้แบบคาเฟ่มันตายไปแล้วเราก็เลยได้ทำไงเราก็เลยเล่นตลก
เอาทุกวันนี้ก็เลยมีเจอ
เราก็เลยเป็นตลกตรงนี้แทน
ก็เลยมีตลก
ก็ยังไม่ตลกนะตลกช่วงไหนก็ขายหล่อมาตลอด
โอ้ย
ขายหน้าตาขายหน้าตา
ไม่ตลกเลยหรอจะตาย
ไม่ตลกเลยเมื่อกี้ขำกลางเลยนะตรงนี้ด้วยนะ
เราต้องรู้ให้ทันไงเรารู้ให้ทันไง
อ่ะเดี๋ยวเอาที่ภูมาก่อนแป๊บนึงอ่ะภูเป็นไงบ้างกับทริปคนเกือบโสด
ครับผมทริปคนเกือบโสดคือยังไงทริปอะไรฮะ
ทริปที่เธอไปเที่ยวกันนะ
ไปเที่ยวกัน
อ๋อที่ไปเขาใหญ่กัน
คนเกือบโสด
ทำไมถึงเป็นทริปคนเกือบโสดครับ
เพราะว่ามีคน
เพราะว่ามีคนบางคนไม่ส่ง
อ๋อใครอ่ะมันไปกันตั้งหลายคนอ่ะใครอ่ะ
ไม่รู้
มีสี่คนไงเธอคิดว่าใครไม่โสดสี่คนไหน
มันก็ไม่โสดกันหมดทั้งสี่คนเอ้ยมันโสด
ไม่
ไม่ก็ไปเป็นคู่ไง
มันโสดกันหมดทั้งสี่คนดิ
ไปไงมาร์คไง ไม่ได้ไป
พี่
เราไม่ได้ไปเราไม่ได้ไป
พี่ไม่อยากแซวว่าแซวไปเลย
ไม่ทัน
ไปก็มี
มันโสดกันหมดทั้งสี่คนนี่
อ๋อ
อุ้ยร้อนเลยเนี่ย
ดูเลย
เอาให้รอด
ดูเลย
ครับ
เขาไปเป็นคู่ไงเขาไปเป็นคู่
เออ เห็นแล้วพี่เราคนเขายังแซวเลยไงโอ้ยเหนื่อยตอนนี้คนเนี้ย
อ่า
กลับไม่เขียนข่าว
เหนื่อยแล้ว
ไม่อันนี้พูดจริงๆมันก็เกือบโสดตรงไหนก็โสดกันหมดนี้
เป็นไงบ้างทริปนี้สนุกสนานแค่ไหนคะ
สนุกไหม
สนุกครับสนุกก็จริงๆแล้วใช้เวลาตอนปีใหม่วันที่31อยู่ที่พารากอนเหมือนกันนะครับผมก็1 2 3ก็ได้ไปเที่ยวกันที่เขาใหญ่ตอนแรกก็กังวลมากเลยว่าแบบอุ๊ยรถจะติดไหมอะไรไหมแต่ว่าก็ราบรื่นดีสนุกดีครับผมได้ใช้ชีวิตต่างอากาศอยู่ต่างจังหวัดครับผม
ชีวิตโสดเนาะ
ครับกลุ่มโสดครับกลุ่มโสด
โสด
โสดครับ
อากาศเย็น
แม่ พารากอนเขาไม่ได้เปิดแอร์ร้อนนี่หว่า
แป๊บนึงถ้าเราอยู่เฉยๆก็ไม่มีคนว่า เรามีพิรุธนะ
ไม่เขาเล่นมุกไง
แจ้งให้ทราบไว้ก่อน
แจ้งให้ทราบไปก่อน
แล้วทีนี้ใครเป็นป่าคอยดูแลคะ
ทริปนี้มีใครเป็นป่าคอยดูแลเหรอ ผมว่าก็ผมเนี่ยแหละเป็นป๋าคอยดูแลเพราะว่า เป็นคนขับรถ อาศัยรับบทเป็นคนขับรถให้ครับผมเป็น
ใครดูแลยากสุด
ใครดูแลยากสุดเหรอครับผม ใครดู <laughs> แลตัวเอง ตัวเองดูแลยากสุดขับรถลงมาเหนื่อยทุกคนลงไปวิ่งเล่นกันผมนอนอยู่ในโรงแรม เหนื่อยไม่ไหวละ
จริงๆไม่ได้พักนานแค่ไหนครับหมายถึงว่าไม่ได้พักที่แบบไม่ไปเที่ยวแบบนี้
อุ้ยเป็นปีครับปีกว่าครับผมก็รู้สึกว่าดีเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันที่แบบได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วก็จริงๆแล้วแก๊งนี้ก็ไม่เคยไปเที่ยวกันแบบจริงๆจังด้วยก็เป็นโอกาสที่ดีได้เรียนรู้กันและกันเพิ่มแล้วก็ เป็นทริปที่สนุกครับ
ไปคู่นึง
คู่เรา
ครับผม
ไปไหนมาคะ
เป็นยังไงบ้างมาถึง
ชุดนี้ดูแบบดีนะ
ซีรีส์คุณน่ะ
อ๋อใกล้เดี๋ยวใกล้ปิดกล้องแล้วเป็นคุณหมอแล้วก็ใกล้ปิดกล้องแล้วครับผมปีนี้ได้รับชมอย่างแน่นอนนะครับอีกประมาณเดือนสองเดือนเนาะ
ใช่
คิดว่าเดือนนี้น่าจะปิดกล้องแล้วแหละเดือนนี้สุดท้ายแล้วน่าจะนะครับ ค่อนข้างไปได้ดีราบรื่น สนุกไหม หมายถึงว่าถ่ายสนุกไหมสนุก
เหมือนมันเริ่มกลัว
แต่เหนื่อยไงมันเหนื่อยแต่ตอบสนุก 100% ก็ไม่ใช่เพราะว่าอาทิตย์นึงมันถ่ายแบบ4 วันติด บ้าง3 วันติดบ้างแล้วแบบวันหนึ่งก็มีแค่เราสองคนซีอะไรอย่างเงี้ยก็เหนื่อยแต่ก็ คิดว่าอยากมอบความสุขให้แฟนๆละกันเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบเป็น romantic comedy เนาะเราก็อยากแบบว่าเป็นของขวัญช่วงวันปีใหม่ให้กับพวกเขา
มันต้องปลุก energy ไงเพราะว่าบางทีที่เราถ่ายสองคนเนาะ
ป่วยจี้ยังไง
ต้องปลุกแบบยังไงเพราะแบบโหเหนื่อยอ่ะ
ปลุกอารมณ์
อารมณ์นี่อารมณ์อะไร
แล้วก็ที่พี่เขาพูด ปลุก energy ยังไงคือถามว่าผมคิดว่า พี่มาร์กอะเขา
สวิตช์ได้
สวิตช์ได้แล้วพี่มาร์คเขามีความเป็น professional อยู่แล้วซึ่ง การบ้านอะไรเนี่ยเขาทำมาเองดีพอมันถึงเวลาที่ต้องถ่ายหรือว่าต้องเข้าซีนเนี่ยเหมือนเขาก็แบบดีดนิ้วแล้วก็ทำได้เลย เนาะ
เอ้ยอย่าชม
น้องอ่ะน้องอ่ะ
ให้ชมผมบ้างดิ
ไอ้อะโอมเหรอ
เออ
โอม ขอคิดหนึ่งถ้าเรื่องชมใช่ไหมขอคิดแป๊บนึง
อุ้ย
อุ้ย
มันเยอะมันเยอะ คือไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหนก่อนดี
ดูหน้าน้องก่อนต่อ
โอมจริงๆโอมเป็น entertain กองแล้วกันที่คนจะคิดว่าเป็นผมใช่ไหมแต่จริงๆคือโอมนะเล่นกับพี่ช่างแต่งหน้าพี่ costume ผู้กำกับคนนี้เลย
ทุกคนนะผู้กำกับโปรดิวเซอร์ช่างไฟทุกคน
เขาจะ entertain เขาจะเดินไปเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นคน entertain กองแล้วว่าเป็น energy ที่ดีเวลาแบบว่าทำงานกับโอมอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบว่าเรา down ลงเนี่ยเพราะมันเหนื่อยอ่ะเห็นในนี่ยังมีความสุขแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะน้องมันยังแบบ energy อย่างนี้อยู่เลยเราก็ต้อง
ผมมีพี่มีความสุขกับผมถูกไหมพูดเลย
อันนี้ต้องคิดครับ
ทำไม
ต้องคิด อ่ะก็ใช่เวลาถ่ายด้วยเลย
คนคาดหวังเรากดดันมาเพราะมันใกล้จะเป็นรูปเป็นร่าง
ใครคาดหวังไม่มีใครคาดหวัง
อาจจะคาดหวัง
พูดจะคาดหวัง
คาดหวังโอเคนะมีคนคาดหวังนะ
ไม่ ทำทำไม รอแค่รอรับชมพอ
ไม่ คาดหวังกับซีรีส์ใช่ไหมครับ
ก็เราทำเต็มที่
จริงๆเห็นเป็นหน้ามาก็คือรู้แล้วว่า สุด
เอายานะฉีดยาคนในวงการอีกแล้ว
อย่า
อ่ะภูวินคาดหวังมาเนี่ยเขาเป็นคู่พ็อปเนี่ยเราคาดหวังมาคู่เนี้ย
เราคาดหวังปะ
โอ้โหคิดนานเลย
ครับ
ครับครับแล้ว
ในฐานะรุ่นพี่
ไม่คือ อยากจะคาดหวังแต่กลัวถ้าคาดหวังแล้วจะกดดันเขา
รอดูเลย
เราเข้าใจ ครับ
รอดู
แต่คิดว่าทำเต็มที่แล้วก็คิดว่าน่าจะออกมาดีครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ
เอาสามคนลูก